สวัสดีครับผมวันนี้นะผมจะมาแนะนำนะฮะแล้วก็บอกเทคนิคนะฮะการดูหน้าไพ่ของเกมบาคาร่านะฮะว่าเราจะสามารถนะฮะเอาชนะเจ้าเกมบาคาร่ายังไงได้บ้างนะฮะในงบทุนนะเพียงแค่ 5,000 บาทนะฮะว่าเราจะสามารถสร้างรายได้นะฮะเพิ่มมากกว่านี้ยังไงนะครับ นะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
ของตรงนี้นะผมเล่นกับเว็บนะฮะ MVPATM168 นะครับการเงินนะฮะค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็ถอนนะฮะตัวนี้รวดเร็วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้วันนี้ผมจะมา
Banker 1แต้ม
แนะนำเทคนิคนะฮะ
Player 9 แต้ม
การ ดูไพ่ นะครับ
Player ชนะค่ะ
มาเริ่มในรอบนี้นะฮะจากหน้าไพ่เดิมนะฮะตอนนี้ไพ่จะออกมาเป็นทางไพ่ปิงปองนะผมจะลงไปที่ทางฝั่ง
กรุณาวางเดิมพัน
banker นะฮะที่ 5,000 บาทนะครับตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจฮะเพราะว่าตรงนี้ผมมีงบมาที่ 5,000 บาทนะแต่ผมเทหมดหน้าตักเลยสำหรับรอบแรกเพราะว่าตัวหน้าไพ่นะครับออกมาเป็นไพ่ปิงปองแล้วในตานี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะออกไปทางฝั่ง banker
สิ้นสุดการเดิมพัน
นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะครับ เปิดมา เรา9มาแล้วครับ ครับป๊อก9ครับรอบนี้นะฮะออกมาเป็นไพ่ปิงปองนะครับบวกมา
Banker 9 แต้ม
9,750 บาทนะฮะดูได้เลยทางฝั่งซ้ายนะฮะ
Player 0 แต้ม Banker ชนะค่ะ
ตรงกราฟนะฝั่งซ้ายเราสามารถดูได้ว่าหน้าไพ่นะฮะก่อนหน้านี้เราออกอะไรไปได้แล้วนะฮะ ตามปกติของตัวไพ่บาคาร่านะครับคือถ้า
กรุณาวางเดิมพัน
ตัวไพ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้านะฮะทุก3หน้านะครับแต่ว่าหากมีการยิงยาวมานะฮะเป็นไพ่มังกรนะครับเรียงแบบแถวนะครับตัวนี้เราก็จะ พอครบ6เราจะสลับไป วางนะฮะเป็นไพ่ปิงปองแทน รอบนี้ผมจะลงไปที่ทางฝั่งเจ้ามือนะฮะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
คือฝั่ง player นะครับตรงนี้ยังเป็นไพ่ปิงปองอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดมา เราเป็นป๊อก8ครับ
Banker 3 แต้ม
บวกมาครับ 10,000 นะฮะตัวนี้นะครับการดูหน้าไพ่นะฮะหากคุณไม่รู้นะฮะ
Player 8 แต้ม Player ชนะค่ะ
คุณก็จะเป็นการเดิมพันไปเรื่อยๆนะฮะที่วัดดวงอย่างเดียวเลยนะฮะส่วนด้านบนตรงนี้เราปรับ bet ได้นะฮะหากเราจะเพิ่ม
กรุณาวางเดิมพัน
นะครับผม ในรอบนี้ผมจะลงไปที่ทางฝั่ง player ครับทางฝั่งผู้เล่นนะครับเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะดูแถวล่างนะครับตรงนี้นะครับมีการทบนะฮะเป็นออก player ไปแล้วนะฮะ3แถวนะครับใน 3 แถวก่อนหน้านี้นะครับมีการออกทางฝั่งตัวน้ำเงินไปในรอบนี้นะฮะไพ่นะฮะจะตีกลับมาเป็นหน้าของทางฝั่ง
สิ้นสุดการเดิมพัน
player แน่นอนนะครับ เปิดมาเรามี2แต้มเราจั่วเพิ่มอีกไป ได้มา5แต้มครับ ครับเรียบร้อยครับบวกมาอีก 10,000 นะครับ
Banker 3แต้ม Player 5แต้ม
เนี่ยนะฮะการดูไพ่ฮะตอนนี้มีผลค่อนข้างที่จะเยอะครับผม
Player ชนะค่ะ
มีผลค่อนข้างที่จะเยอะเลย
กรุณาวางเดิมพัน
รอบนี้ผมจะลงไปที่ ผมขอเบ็ดลดลงแล้วกัน นะฮะ ผมจะลงไปที่ทางฝั่ง ผู้เล่นนะฮะตัวนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเทหมดหน้าตักนะครับผมหากรอบไหนนะฮะเราไม่มั่นใจนะฮะเราสามารถที่จะปรับเบ็ดลดลงได้นะครับผมเล่นอย่างฉลาดฮะตัวนี้เรามาลงทุนนะฮะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
เปิดมา จั่วไพ่เพิ่มอีกใบ เรียบร้อยครับผม 9หลังนะฮะรอบนี้บวกมา
Banker 4 แต้ม
4,000
Player 9แต้ม Player ชนะค่ะ
จากทุนตอนแรกผมเอามาเอามา 5,000 นะครับเอามา 5,000 เอง นะตอนนี้ผมบวกไปแล้วอยู่ที่
กรุณาวางเดิมพัน
20,000 นะครับตอนนี้ผมบวกมาแล้วอยู่ที่ 21,750 บาทนะครับ ส่วนในรอบนี้นะฮะผมจะลงไปทางฝั่ง banker นะครับอีก 5,000 บาทนะครับเพราะอะไรเพราะว่าของตัวหน้าไพ่อย่างที่ผมบอกไปว่า หน้าไพ่จะเปลี่ยนทุกๆ3ใบ3แถวนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ออก player มานะครับ3ตัวแล้วนะฮะปกติหน้าไพ่จะเปลี่ยนทุกๆ3แถวนะฮะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
ครั้งนี้จะเปลี่ยนเป็นหน้า banker ครับพี่ ลองมาดูกันนะครับ ป๊อก9ครับ
Banker 9แต้ม
9,750 บาทนะฮะบวกมานะฮะตอนนี้
Player 3 แต้ม Banker ชนะค่ะ
จากทุนเพียงแค่ 5,000 นะครับจากทุนเพียงแค่ 5,000 บาท มาตอนนี้ผม
กรุณาวางเดิมพัน
เงินมันเด้งช้านะตรงนี้ นะครับตอนนี้ผมบวกมาแล้วนะฮะผมตั้งเป้าไว้ที่ผมจะได้ 20,000 กำไร 20,000 นะฮะผมมี 2,600 26,500 แล้วนะฮะตอนนี้ผมจะลงขำๆไปที่ 1,500 นะครับเพราะว่าของตัวเนี้ยผมได้กำไรมาแล้วที่ 20,000 บาทนะครับ
สิ้นสุดการเดิมพัน
ถ้าจบรอบนี้นะฮะผมก็จะหยุดเล่นแล้วนะฮะตรงนี้เราต้องตั้งเป้านะฮะการเล่นบาคาร่านะฮะต้องตั้งเป้าเราได้เท่าไหร่เราควรที่จะหยุดนะครับอย่าไปโลภครับอย่าไปโลภ เปิดมาดูไพ่7แต้มครับ
Banker 8 แต้ม
เขาออกมา 8ไม่เป็นไรนะฮะ
Player 7 แต้ม
ของรอบนี้ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะครับ
Banker ชนะค่ะ
นะฮะหากใครสนใจอยากเล่นแบบผมนะฮะสามารถแอดเข้าไปได้ที่ @mvpatm168 ได้เลยนะครับการเงินมั่นคงแน่นอนนะครับฝากถอนรวดเร็วครับ